ขอเหรียญอ่ะ
เก็บตังค์เหี้ยเติมแต่ เอาแบบนั้นเอา
แต่ก็คือข้ามมาแล้วเราก็ต้องไปพักผ่อนอย่างเอาแค่ไม่สั้น
เฮ้ยพี่มีตัว
เอาเลยเอาเลย
ช่วยกูทีช่วยกูที
ได้ไหม
เฮ้ยมันโดนไป80โดนไป80 101เลยพี่
ดาวเหรอ
สวยดิ
หมดยังวะ
มาตัวเดียวเหรอ
เฮ้ยทำไม
มันเป็นไปไม่ได้ครับมาตัวเดียวน่ะ
เดียว ไอตัวมีตัว
ไม่ได้ยินอ่ะ
มันมีตัวชุบคนหนึ่งอยู่ศพเดียว
ตัวแรกเลยว่าทำน่ะเออนั่นน่ะ
ศพเดียวนะแม่คนเนี้ย
มีตัวอะไรวะ
เอ็ดเอ็ด
พี่มีตัวในบ้านพี่
แล้วแล้วแล้วบนเขา
ปักธงรอเฮ้ย
โอ้
ดาว ดาว
เอาทำได้ไหนอ่ะ
เอ้า
เอาพี่ติดยังไงอ่ะ
อัพติดสองชั้นแล้วนะ
เฮ้ยไปดึงหน่อยขอร้อง
ไม่โดน107
ดึงหน่อยดึงหน่อยเทนดึงหน่อย
มันมีตัวเดียว
เออข้างบนนี้ มีเอสด้วยเอ้ยอยากใครอยากใครอยากใครอ่ะอยากใครอ่ะ
ขอโทษค่ะ ออกคนนี้ก็ได้ มันจะได้ยินไหมนะ
เดี๋ยว
ข้างบนดาวเหรอ ฮะ
ออกได้ไหมออกไปดึง ตายสองแล้วนะเฮ้ย จังวะเก็บของคิวจังวะไม่เหมือนเราเลย
ตายจ้อย
อ่าครับ
ผมหาเหรียญก่อน
ฮัลโหลครับมีเหรียญไหมครับฮัลโหลครับมีเหรียญไหม หมายเลข4มีเหรียญไหมครับไอเทียนเขาทิ้งเหรียญให้อยู่เทียนเหรียญเทียนข้างหลังเทียน
เออผมได้แล้ว
ไปเลยเทียน
ปล่อยเขาลงมาดิ
ออกเลย ออกเลยก่อซ่านะเทียนกูบอกแค่นี้ ก่อซ่านะ
โอ้โห กูจะหันแล้ว ตายแน่
เออกูบอก
พี่ผมตาย
เป็นคิดคือแล้ว ไม่ได้
พี่มียาไหมพี่ กูเกือบตาย มันไม่เห็นกูได้ไงวะ กูมีของแล้ว
ไม่ติ
มันไม่เห็นกูได้ไงวะคนดู
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ มาชุบกันแล้ว
กูรวยละมีของละมันไม่เห็นกูได้ไงวะ
ไม่ใช่ชุบกันแล้วอ่ะ ไม่ใช่
ไปละจ้ากำลังไปช่วย ช่วยไปได้ปะน่ะ
ไม่ได้เลย โทษ
กูมีของแล้วเมื่อกี้แม่งโคตรโง่มันเดินไม่เห็นกู
เทนมันเอาวงกูเทนซ้ายมือ แถวนั่นน่ะ ทางกู
หลังเนินเหรอ
เออ อีก
อุตส่าห์ยิงไปแล้วไปซ้ำตั้งให้หมด
ไปไหนแล้วล่ะ
โทษ มียาป่ะเทน
มีอยู่พี่
สาว ขับรถ
โดดน้ำมาเลย ไม่ได้ว่ามา
เออ
มี19ลูกพี่
ไม่ได้
กูสติกเกอร์ไอ้เหี้ย
โอเคมียาไหมน่ะ
ไอ้เทนยิงเอาไว้กูโดน
เอาลวง
พี่มีตัวทิ้งมาเอา แป๊บโอ้โหมันไปแล้วว่ะ
อย่า ไปยิงเปิดเขา
มันตัวเดียวอ่อนกลัวคุยอะไรล่ะ
อ่อนโลกลัวเหี้ยอะไร
ดาว เนี่ยโดนด้วย
ตายแล้ว
ไม่ดาวอ่ะ เฮ้ยขบวนหลังคะ โอ้โคโน่
มันอยู่บน
ดาว
โอ้ เฮ้ย
มันไม่ลงมาข้างล่าง
AW อ่ะเอ้ย
หัวแตก
ชุบที่ไหนอะ
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว ก็ชุบนอกหมอก
ตรงเนี้ยนะ โอ้มีเหรียญเดียวไอ้เหี้ย
เรียนก็ได้เหรียญก็
เข้าลง
เฮ้ย
มาหน่อย
ค่ะ
พี่เอาเหรียญมาดิ
ลงมาละ
พี่เอาเหรียญมาไปชุบเนี่ยข้างนอกเนี่ยพี่
ต้องอยู่นอกบ้านแล้วนะ
เข้าบ้านไปแล้ว
อยู่ข้างล่าง
ไอ้ชิ้นนี้มันเหลี่ยม ว้าวเต็มเลย พี่เต็มเลย
ในหัวไม่ข้างล่าง
เจ็บมากด้วย180อ่ะ
ไป
โอ้ยไม่ต้องมาเลย
ลงมา ลงมาเดี๋ยวผมยิงยาให้พี่ กูมีเหรียญเดียวพี่ชายไปชุบดิน้องมอกเนี้ย
ไม่ต้องฉุบแล้วเล่นเลยเล่นเลย แค่สามตัวสู้ๆรู้สึกตัวมาก
เฮ้ย อ้าว
เห็นไหมไอ้ว่าเขียว
เกิดไปที่
ไอ้วอลไปไฟ
ตกใจพี่ไม่ลง เตียนตรงนี้สองตัวเตียนนั่นเลยนะระเบิดเลยนั่นเตียนใส่ไอ้วอ
ไม่มีระเบิดวะพี่
ใส่ไอ้วอมาแล้วเตียนขวามาซ้ายซ้าย
เฮ้ย